สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะอยู่ผม Small คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาดูตำแหน่ง jungle กันฮะเกมนี้เป็น Kha'Zix jungle เจอกับวูคอง jungle นะ เกมนี้ฮะ jungle ทั้งสองทีมเริ่มป่าฝั่งเดียวกันฮะเพราะนั้นอาจจะไปจบที่ปูร่างนะแล้วก็มีประเด็นกัน top lane นะเป็นไอเรียเจอกับนิดาลีที่ top lane นะไอเรียเหมือนจะเข้าไปอโชเดใส่นิดาลีนะ อืมนิดาลี top lane ก็สามารถเล่นได้นะก็เป็นตัวที่เก่งอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าจะต้องช่ำๆหน่อยนะ เจอกับไอเรียอาจจะตึงมือนิดนึงนะเพราะไอเรียมันเข้าถึงตัวได้ฮะ mid lane นะเป็นโอเรน่าเจอกับวิกเตอร์ฮะก็เป็น mage control ทั้งคู่อืมก็เอามาชนกันได้อ่ะ ฟาร์มแข่งกันไป bot lane นะเป็นไซย่าราคานเจอกับไคสาเร็วฮะก็ชนได้ชนได้ คู่นี้ก็เห็นได้บ่อยฮะ matchup นี้ Kha'Zix ด้อมด้อมมองมองแถวเลนกลางอะวิกเตอร์เลือดหน้าโดนมากๆอะพยายามจะดัน wave เข้าไป Kha'Zix โผล่มาข้างหลังวูคองกำลังมาซ้อนนะวิกเตอร์ตัดสินใจเดินหาโอเลน่าเลยฮะแล้วโอเลน่าแฟดวิ่งหนีสวยงามอะ ว้าว ตัดสินใจ คุกวงในสวนคืนแล้วสำหรับวิกเตอร์นะ Kha'Zix ช่วยดัน wave ฮะ วูคองฮะยืนดัก Kha'Zix อยู่ที่พุ่มมา Kha'Zix ปักวอร์ดเจอวูคองเป็นที่เรียบร้อยฮะ auto Q ติด electrocute ฮะเจ็บมากๆอะ bot lane ทีมฝั่งสีแดงได้ดันนะเพราะนั้นปูล่างอาจจะตกเป็นฝ่ายของ Kha'Zix นะ อืมเปิดเกมมาได้ดีอะ แล้ว bot lane เดินโอ้โหเล่นโคตรดีจังหวะนี้ ว้าว คือวูคองคงคิดว่า bot lane น่าจะไปช่วยตีปูหรือไม่ก็แค่โซนโซนพื้นที่อะคงไม่ได้คิดว่าจะมาเดินมาถึง red เลยนะเออ สวยงามสวยงามจังหวะนี้ได้ดันเลนก่อนป่าข้างล่างของทีมฝั่งสีฟ้านี่เต็มไปด้วยวอร์ดของทีมฝั่งสีแดงนะจากการที่ราคาไซย่า เดินมา เข้าป่าฮะก็ทิ้งวอร์ดไว้นะนี่ถือว่าเล่นดีจะจัดเลยนะผู้ล่างฝั่งสีแดงเนี่ย ห้านาทีเลนล่างเหมือนจะมีประเด็นกันไคสาตันใจแฟดหาไซย่าไซย่าแฟดหลบแล้วรู้ใส่ขาไคสาไปฮะว้าว damage ไม่พอขาดไปเยอะเลยเมื่อกี้นี้ แต่สวยเลยนะจังหวะแฟดเข้าไปคุกวงในอะ ว่าได้ลองได้ลอง Kha'Zix ก็เปิดมังกรแบบสบายใจเฉิบเลยฮะเลนล่างได้ดันเลนกลางได้ดันนะ สบายเลยครับมังกรตัวแรกอะ top lane อาการเป็นไงไอเรียเลเวลหกเข้าไปคุกวงในใส่นิดาหลีแล้วนิดาหลีแฟดหลบอ่าไอเรียโดนป้อมตีตายไปฮะ ว้าว ส่วน mid lane ก็ยังคงฟาร์มฟาร์มกันไปเรื่อยๆฮะด้วยเรื่องที่เป็น mage control ทั้งคู่นะแล้วดูวิกเตอร์อ่ะขึ้น item เลือดมาเบิ่มเบิ่มฮือรือฮือรือเลยนะ ว้าว <laughs> คือกาดโดน gank แล้วไม่ตายแน่นอนนะเน้นเลือดเน้นเลือดเลือดพันห้า มันเป็นตัวฟาร์มทั้งคู่ไงแล้ว meta นี้นี่ mid lane ต้องได้ Rod of Ages ให้เร็วที่สุดอะ คือยืนเลนฟาร์ม minion ไปแล้วก็รอได้ Rod of Ages หลังจากนั้นก็ค่อยว่ากันนะ ส่วนโอเรน่า ไม่ได้ไม่ได้ขึ้นเป็น Rod of Ages นะตัวมันไม่ค่อยนิยมขึ้นถ้าขึ้น Rod of Ages มานี่คือ damage แบบหายไปเยอะมากๆแล้วเลยนะเพราะว่าตัวเขาเนี่ย คือเน้น damage แรงๆเออวิกเตอร์มันยังมี ซี ซี มันยังมี skill ที่เป็น ดี พี เอส อยู่อะโอเลน่านี่เป็น damage burst อะวูคองก็มาคุกวงในนะ knock up ใส่ราคาไปอะ วงพิวอีกรอบหนึ่งโอเลน่าวิ่งหนีแล้ว knock up ไม่ได้โดน Kha'Zix โผล่มาโชว์เดใส่อะ อ้าว มันจะรีบเกินไปอะเพื่อนยังไม่ถึงเลยนะ อาการไม่ค่อยดีอะสำหรับพี่วูคองอะ เก้านาทีอะเรามาดู top lane กันหน่อยฮะไอเลียเข้าไปคุกวงในแล้วก็ตามนี้ได้หลีอยู่หนึ่งเลเวลฮะกด ulti ไปพร้อมกับวิ่งหนีอะแล้วเล็งๆเหมือนจะหันสวนและหันสวนเข้าไปโชว์เดใส่โอ้โห เลเวลห่างฮะแล้วก็เรื่องของ item ด้วยอันนี้ได้หลีขึ้น item ดีมากๆฮะขึ้นเป็นอ่าตัดฮิวมา อืมคือดีมากๆเลยนะได้ทั้งเกาะได้ทั้งตัดฮิวไล่เลียเป็นตัวที่ auto อย่างเงี้ยคือ work จัดเลย item ชิ้นนี้ ส่วน Kha'Zix ก็สิบนาทีได้ item ชิ้นแรกมาเป็นที่เรียบร้อยฮะเกมนี้คือไม่ค่อยมีจังหวะให้ได้ gank นะก็ฟาร์มฟาร์มไปเรื่อยๆอ่ะแล้วก็วูคอง gank ไม่สำเร็จ อืมกลายเป็น Kha'Zix ที่นำอ่ะ ส่วนไอเดีย top lane ก็ไม่ได้งองแงอะไรนะถึงแม้ว่าจะโดน solo kill ไปสองตัวแต่ก็ไม่ได้งองแงอะไรฮะแล้วตรงนี้เหมือนจะมีประเด็นการวูคอง knock up ใส่แล้วอู้แฟดหลบรวบของโอเรนาวิกเตอร์ฉีดไป Kha'Zix นิ่งสนิทอะสวยงามจะจัด ว้าว โอ้เร็วอะตัดใจแฟดมา knock up ใส่แล้วมีใครสาคิเลนสติงเข้ามาได้ shutdown ของโอเลน่าไปอะสวยงามมากๆอะ คือป้อมล่างแตกแล้วก็เลย rotate มาที่เลนกลางอะปล่อยป้อมล่างไปเลย แล้วมาฆ่าโอเลน่าพร้อมกับ ได้เพจมาฮะสวยงามสวยงามอันนี้แก้เกมได้ดีมากอะ Kha'Zix ก็เปิดมังกรตัวที่สองฮะ bot lane ทีมฝั่งสีแดงนี่ rotate มาที่ mid lane แล้วฮะแล้วก็ได้ดันเลนนะส่วนไคสากลับบ้านไปเปิดจังหวะให้ Kha'Zix นี่โซโล่มังกรแบบหวานๆเลยฮะ ส่วนวิกเตอร์เดินมาด้อมๆมองๆแถวเลนกลางอะไม่สามารถไปฟาร์มที่ bot lane ได้เพราะว่าป้อมแตกแล้วอะคือถ้าดันลึกเกินไปนี่ Kha'Zix มานี่แตกพ่ายแน่นอน ก็เลยต้องรอให้ wave ดันมาแล้วค่อยกลับไปฟาร์มอะ top lane ไอเลียเลเวลห่างนี่หลีสองเวลตันใจกด Q สวนไปแล้วอีไม่โดนชิบหายแล้ววูคองตีบัตคนเด้งมาไอเลียตันใจกด ulti กะว่าจะสองหนึ่งอะแต่ว่า item ยังไม่มาฮะแล้วก็เลเวลห่างนะส่วน Kha'Zix เดินไปที่เลนกลางน่าจะอยากได้ป้อมกลางอะ ทำให้ฝั่งสีฟ้านี่ต้องยอมปล่อยนะ ถ้าแหลมไปนี่โดนราคานเปิดเดี๋ยวจะเป็นเรื่องเป็นราวเอาฮะ อ้าว เจ๋งไหมเขาเห็นตัววูคองอยู่ที่ top lane น่ะเดินมาเอาป้อมกลางแทนเลยสวยงามจัดจัด อ่ะส่วนคู่นี้ฮะเหมือนเดิมโอโจด้วยอะ <laughs> ฟาร์มฟาร์มกันไปโรน่านี่กด ulti ตอดเลือดวิกเตอร์แบบ เป็น skill ปกติเลยอะ <laughs> คือมันไม่ได้ใช้อยู่แล้วอะช่วงเนี้ยก็กดแซวๆกันไปอะ Kha'Zix อะดอมดอมมองมองอยู่แถววูคองอะวูคองโดน Kha'Zix แซวไป ยังทำเรื่องของเรเวลได้ดีอยู่นะอืมวิกเตอร์ฉีดใส่ Kha'Zix ไปฮะ Kha'Zix อยากได้ red buff ปันนี้ฮะแต่ยาราคาเดินมาช่วยฮะ โอเคต้องตัดใจกระโดดหนีก่อนนะวิกเตอร์แซวเจ็บเหลือเกินนะส่วนตรงนี้ ราคา knock up ใส่เร็วไปฮะเร็วพยายามพุกวงในใส่ไซย่าแล้วไซย่ากด ulti สวยงามมากๆฮะเร็วแฟดไปเรียตันโดนไปสองตัวพร้อมกด ulti โดนไปอีกสามอ่ะโอ้โหเลือดฝั่งสีฟ้าเหลือคนละหนึ่งนะ ว้าวกลายเป็นไอเรียให้โดน skill W ของไคสาฆ่าไปได้อะว้าว ไม่ตายนะเมื่อกี้นี่สวยงามจัดๆแล้วนะ เลเวลสิบเอ็ด Kha'Zix อีโว skill R มาแล้วก็โดดมาปาดไคสาหายไปเลยอ่ะ ว้าว <laughs> ครึ่งหลอดนะเมื่อกี้นี้เกือบครึ่งหลอดนะหายไปเลย ไม่ต้องรีบพักเกมไหนเรา gank ไม่ได้เราก็ฟาร์มฟาร์มไปอะ เราเล่นช่วงกลางเกมแทนก็ไม่แย่นะดีกว่าพยายามฝืนฝืน gank ช่วงต้นเกมแล้วแตกพ่ายอะ เกมได้เปรียบขนาดนี้ครับเพราะว่า bot lane ทีมฝั่งสีแดงนี่เล่นดีมากๆนะคือเขาได้ดันเลนตลอดมี Impact มากๆแล้วพอได้ดันเขาเดินมาป่าฝั่งสีฟ้าแล้วก็เทวอร์ดแบบรัวๆเลยฮะทำให้วูคองนี่เดินไปไหนก็เจอตัวโดนเห็นตัวตลอด เล่นดีมากๆเกมนำเพราะว่า bot lane ล้วนๆเลย สิบแปดนาที Kha'Zix ได้มาสองชิ้นนะส่วนวูคองได้มาชิ้นครึ่งฮะแล้วไปด้ำดอมมองๆแถว top lane นะโดนโอเลน่าขว้างบอลใส่หน้าอีกแล้วฮะ Kha'Zix ก็ พยายามจะมาแย่งไก่ของไคสาส่วน top lane โอเลน่าเหมือนจะอันตรายนะวูคองอ้อมมาทางด้านหลังแล้ว knock up ใส่โอเลน่าไปโอเลน่ารวบโดนไปสองตัวแฟตนี้ฮะราคามาเติมเพิ่มแต่ว่าโดนวูคอง knock up ไปฮะไอเรียมาเติมเพิ่มเหมือนกันนะ เอาไปโชว์เดสตันใครไปไม่โดนชิบหายละ ulti ไม่มีด้วย โต auto โอ้เกือบ ว้าว โอ้ตันชายแฟดมากระโดดใส่ราคาราคาราคาไปได้อะ Kha'Zix อ้อมมาทางด้านหลังน่าจะต้องปล่อยจอยนะจังหวะนี้นี่ละหลี สวยละสวยละ จับโอเรน่าแต่ว่า <coughs> ช้าไปอืม damage ปิดไม่ค่อยพออะโอเรน่าดินได้เพื่อนเลยมาซ้อนทันเลย เกมนี้นี่น่าดูกันหลายคนมากๆนะเออทีมฝั่งสีแดงนี่เล่นดีมากๆนะไคซาราคาน Kha'Zix โอเลน่าคือเล่นดีมากๆแล้วตอนนี้ครับมังกรจัดไปสามตัวแล้วผมว่าตัวที่สี่เนี่ยทีมฝั่งสีฟ้าจะต้อง หัวโหม่งอะนะเพราะถ้าปล่อยอีกตัวหนึ่งก็น่าจะแพ้แล้วฮะเออ object เกิดที่ top lane นะ Kha'Zix เดินมาที่ top lane เนี่ยหลีตกอยู่ในสถานการณ์ที่อันตรายฮะแล้วตันใจก็โดดใส่ไคซาไปฮะเออไซย่าฮะไซย่ากด barrier แล้วกด ulti หลบอ่า damage ของ object ไปได้ฮะว้าว นี่หลีนี่ damage แรงมากๆนะ item ชิ้นเดียวอะ burst คายาเกือบนิ่งไปเลยครับวูคองเดินมาโดนลาคานกด ulti โซนพื้นที่ไว้ฮะแล้ว knock up สายวูคองไปฮะ object แตกพ่ายเป็นที่เรียบร้อยฮะไคซากด Killer Instinct เข้ามาฆ่า Kha'Zix ไปได้ฮะไอเลียโดนวิกเตอร์ teleport มาปิดฮะไม่น่ารอดนะ ส่วนตรงนี้ อ้าว จังหวะนี้เล่นโคตรดีทีมฝั่งสีฟ้า ตัดสินใจเข้ามาคุกวงในเลยแล้วทำสำเร็จด้วยนะฆ่าทีมฝั่งสีแดงไปได้สี่คนนะ ต้องเริ่มสู้บ้างแล้วสำหรับทีมฝั่งสีฟ้านะเพราะว่าปล่อยไปหลายอย่างมากๆครับปล่อยมังกรไปสามตัวปล่อยไวกัฟปล่อยลิฟ นะแล้วก็ปล่อยอาตาคารด้วยฮะคือปล่อยแทบทุกอย่างอะ ไปนี้เลยตัดสินใจหัวโหม่งเข้าไปแล้วทำสำเร็จด้วยนะฆ่ามาได้สี่คนนะ มังกรตัวที่สี่ตกเป็นฝั่งของสีฟ้านะ มาถึงก่อนนะก็ได้มังกรไปฮะส่วนไว้หน้าเดินมาเจอกับวูคองตันใจกด ulti รั่ววูคองไปฮะวูคองกด skill W แล้ว dodge skill ของราคานไปได้ฮะโดนราคานตบแปะไปนะเรานิ่งสนิทฮะมีการ teleport มา เติมเพิ่มฮะ Kha'Zix กด ulti พยายามเข้าไปล้วงไคซาไคละกด Killer Instinct แล้วแฟดหลบฮะโอ้ย Kha'Zix นี่ตามไม่หยุดนะโดนวิกเตอร์ฉีดหน้าไปฮะ ว้าว <laughs> พยายามสุดชีวิตนะสำหรับ อ่า Kha'Zix ฮะ ทำหน้าที่ของ assassin ได้เต็มที่แล้วแต่ว่าฝั่งตรงข้ามนี่พิวจัดเลยฮะ Killer Instinct แล้วแฟดหลบมา อืมแต่ก็ยังเป็นฝ่ายสีแดงนะที่ชนะ fight ไปฮะ ยังมีโอกาสอยู่นะสำหรับทีมฝั่งสีฟ้านะพอเรื่องของ item นี่ก็ไล่ๆกันมาละไอสาตอนนี้นี่ item พอๆกับ อ่าไซย่าละ อืมอาจจะทำแบกได้ฮะ Kha'Zix ก็สามชิ้นเหมือนกัน รอเวลสิบหกน่าจะ อี โว ดับเบิลยู มาก็เล่นได้ง่ายขึ้นละ เราแซวโป๊กโป๊กฮะไอซาอู้เกือบ ส่วนตรงนี้ knock up สายราคานไปพร้อมกับสตาร์นาราคานกด skill หาไซขา เวอร์ไอซา ยี่สิบห้านาทีครับบอลลอนเกิดเป็นที่เรียบร้อยอะทีมฝั่งสีแดงเหมือนจะได้โซนพื้นที่ก่อนนะฮะทีมฝั่งสีฟ้านี่น่าจะมืดตึบนะผมว่าโอ้โห มืดสนิทนะตอนนี้ ต้องเริ่มโซนคืนแล้วเพราะนั้นเดี๋ยวจะเล่นลำบากครับเดี๋ยวโดนเนียนไงเนียนบอลลอนแล้วถ้าเสียบอลลอนผมว่าน่าจะจบละ น่าจะยากละ ว้าวเลยนะ ความตันใจเปิดโดนไว้หน้ารั่วไปอ่ะโอ้โหชิบหายละ จังหวะมันน่าเปิดอยู่นะโอ้ยหน้าเหมือนจะหลุดเดี่ยวอ่ะพอเปิดปุ๊บเพื่อนเขาซ้อนกันอย่างไวเลย เรียบร้อยเลยบอลลอนตัวนี้ คือลองก็ไม่แย่นะ โอเค เสียเป็นที่เรียบร้อยอะ มังกรเกิดเป็นที่เรียบร้อยอะทีมฝั่งสีฟ้าก็มาสีแดงก็มามา fight นี้น่าจะเป็น fight ใหญ่นะ มีการ teleport มาทางของนิดาลีอะโอเวน่าพยายามปาบอลโซนๆไว้แล้วรวบสองตัดเลือดไปได้พอสมควรน่ะ Kha'Zix ได้มังกรเป็นที่เรียบร้อยอะโอเค จี จี ฮะ <laughs> คือเกมแบบนี้มันโคตรเดือดดาลเลยด้วยเกมที่ต้องปล่อยหมดทุกอย่าง ไอเลียเข้ามาฮุกวงใน stun โดนไปสองตัวสวยงามจัดจัดราคานตบแปะไปสองอ่ะไอเลียกด ulti เติมเพิ่มอีก วูคองอ่ะมีแค่ ซี ซี นะ damage นี่คือไม่มีเลยฮะโดน Kha'Zix จ้วงตับไปไอเลีย stun ใส่วิกเตอร์ไปฮะโอเค น่าจะ จี จี เป็นที่เรียบร้อยฮะ โอ้ bot lane ทีมฝั่งสีแดงนี่เล่นดีมากๆแล้วแบบ Impact มากๆอ่ะทำให้เขาได้แบบแทบทุกอย่างที่อยากได้เลย พอเสียทุกอย่างมันก็ ไม่สามารถอ่ะเป็นเรื่องปกติ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ